ท่าเงินหนึ่งสองท่าไว้ค่ะหนึ่งสองท่ากัปตันค่ะหนึ่งท่ากัปตันหนึ่งสอง ห้า เร็วๆ ห้าไว้ค่ะ ท่าอากาศ
อ่าในเมื่อไม่มีใครทำผิดนะคะต่อไปเราจะตัดคนที่ทำไม่แรงออกค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใครทำไม่แรงไม่สุด ไม่ โดนใจ
อ๋อพี่เขาบอกว่าให้นักแสดงมีอารมณ์ส่วนร่วมในการเล่นตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นตัวอย่าง
นักแสดง
เอาท่าอะไรคะ
เอาท่า อากาศค่ะ ท่ากระตัน ท่าใครเต้นไม่แรงดิฉันจะทำเต้นไก่ย่าง เต้นไก่ย่าง ท่าไวค่ะ ท่าไวอย่างนี้ไม่ใช่หรอ ท่าอากาศ อะไรอะไรอะไร อ๋อโอเคโอเค ท่า ไวค่ะ ท่าไว ท่าไวค่ะ ท่าออกาศท่าออกาศ ท่า เงิน ได้ทำไม่ได้ พี่เจนนี่คะ คัดค่ะ รู้สึกว่าดิฉันเหนื่อยมาก
ถ้างั้นเราขอจบเกมได้แล้วกันนะคะทุกท่านคือผู้ชนะค่ะเราจะให้ทุกท่านถ่ายรูปกับนักแสดงของเราค่ะ
ทุกท่านคือผู้ชนะในใจเรานะคะ
ขอเชิญทางด้านขวามือเลยค่ะคุณกันออก
ขอเชิญขึ้นเวทีถ่ายรูปร่วมกับนักแสดงนะคะ ได้เซลฟี่ทีละคนเลยค่ะ ปรบมือ
เป็นรูปที่กัปตันหล่อที่สุด
ใช่ กัปตันหน้าขาวเชียว ฉันก็นึกว่าขนมไรฟุคุ อ่ะผู้โชคดี เรียนเชิญทางใน ไปถ่ายทางด้านข้างๆเวทีนะคะ ข้างเวที ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนนะขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ ก็ ก็ วันนี้ น้องๆสนุกกันไหมคะ น้องๆแกแก น้องๆสนุกกันไหมคะ เมื่อกี้รอบแรกสนุกค่ะ
ไม่เพราะว่าแกฉันฉันหันมาเนี่ยน้องได้เสียงดัง
น้องๆสนุกกันไหมคะ อ่าวันนี้พวกพี่ก็ต้องหมดหน้าที่ของพวกพี่แล้วขอส่งต่อไปยังรายการต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ได้เรียบ